ในจังหวะนี้ก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่ผมต้องเล่นตัวนี้ และประเด็นคือผมสุ่มมาเจอแพนด้าวายร้ายครับ
ฉันมันแค่วายร้าย
ทักทายผมแบบนี้ผมเลยตอบไปว่า
หนึ่งดึบ สองดึบ
แล้วประเด็นผมสุ่มเจอ อะไรวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ ทีมผมมี
วายร้าย
ผมเจอเพื่อนแบบนี้ผมก็พิมพ์ทักทายไปเลยครับ เหมือนว่าแพนด้าจะพูดกับผมนะครับ เอาแล้วดู เรียบร้อย ในจังหวะนี้ผมเจอ แต่ผมโดนสวนครับ บอกเลยว่าแบบนี้ กูแค้น ในจังหวะนี้ครับ ผมกับวายร้ายเนี่ยพยายามจะฆ่า ก็เรียบร้อยครับ แล้วผมก็ไม่รอช้าครับที่จะมาเต้นแบบ เอาไอ้นี่ จังหวะนี้วายร้ายเราได้เข้าไปเยี่ยมกระหม่อมแล้ว
หนึ่งดึบสองดึบ
เรียบร้อย ในจังหวะนี้เพื่อนมีไฟกันครับ ผมเลยเข้ามา ลัดคิวไป ในจังหวะนี้ผมเห็นคาเฟ่อยู่คนเดียวผมก็เลยเข้ามา โอ้โห แล้วผมก็รีบออกไปเลยครับ แบบนี้ไม่ไหว เกือบกูไม่รอด ผมเห็นยุ้ยเดินมาแบบนี้ผมก็ทำการ
หนึ่งดึบไปสองดึบ
เรียบร้อยครับผม ดักสวยๆ ผมที่จัดการยุ้ยได้ผมก็เลยพิมพ์ไปว่า ในจังหวะนี้ที่ผมเดินไปเดินมาผมมาเจอคู่อริเก่าครับ ผมก็เลยทำการ
ไป ไปหนึ่งดึบสองดึบไป
เรียบร้อยครับ ไม่ไหวกับผมไปเด็กในจังหวะที่เพื่อนขึ้นบ้านนะครับ ผมก็รีบมาเข้าเฟรมแล้วก็ทำการ คาบ่อไปเลย เอาแล้วกูชนะไปได้ไงวะเนี่ย